จริงๆแล้วมันไม่ใช่การทะเลาะกันนะคะมันเป็นสิ่งที่ช่วงเวลาหลังจากจบรายการมาแล้วเราไม่ค่อยได้เจอกันไม่ได้ไม่ได้คุยกันเท่าไหร่แล้วพอน้องมาเห็นเราในตอนที่สุขภาพจิตใจเราไม่ค่อยดีมันเลยกลายเป็นแบบเขาเลยตกใจแล้วสิ่งต่างๆ่าที่มันผ่านมามันมีช่วงเวลาที่มันมีบ้างที่เราจะแบบรู้สึกอะไรที่ไม่ช่วงที่ถ่ายรายการอะไรอย่างี้ค่ะมันมีบ้างที่มันบางวันเราเป็นผู้หญิงเราก็จะมีดีเทลเยอะนู่นนี่นั่นน้องก็จะมีในมุมของน้องอะไรอย่างเงี้ยมันมันไม่มีเรื่องอะไรเลยที่มันแบบใหญ่โตแต่มันเพียงแค่ว่าวันนั้้น่ะะรรราาาายกใหมเเแลวอ ก็ไปเป็นแขกรับเชิญให้น้องแล้วน้องก็เลยอยากจะพูดอยากจะเลีร์ใจในสิ่งต่างๆที่บางครั mm ้ง hmm. อ่ะเขาอยากจะพูดเพราะเราไม่ค่อยได้พูดกัน mm hmm. มันก็เลยกลายเป็นเหมือนกับออกมาบอกว่าน้องอะ่ะขอโทษเราจริงๆแล้วมันไม่ได้เป็นเรื่องใหญ่ตัวอะไรเลยมันเป็นส่วนส่วนหลักๆคือช่วงเวลาที่เราต้องเจอเรื่องราวต่างๆแล้วเราต้องพักใจเราเราต้องดูแลสุขภาพใจเราแล้วมันอาจจะไม่ได้คุยกันมากกว่าตอนช่วงต้นๆที่เราทารายการด้วยกัน,ม,นมันเป็นญหาลูกคาแล้วจนกลายเป็นสัญหาสตสมออ๋อมันไม่ได้เรียกว่าเป็น มันเป็นส่วนหนึ่งที่มันมาจากทั้งตัวเราแล้วก็เราเป็นเด็กผู้หญิงแล้วน้องเป็นเด็กผู้ชายมันมีบางครั้งที่อาจจะแบบรู้สึกอะไรบางครั้งที่มันไม่ตรงกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่มันไม่ใช่การทะเลาะก,กันแน่นอนค่ะไม่ได้คุยกันนานเลยอะหลังจากที่จบรายการรายการสีโพดมัมใช่ไหมคะแล้วช่วงนั้นแก้มก็มาดูแลสุขภาพจิตใจตัวเองเ,ออเรื่องของไปไปหาคุณหมอหนู่นนี่นั่นเรากลับมาแล้วน้องก็คือตกใจเพราะว่าเขาเห็นเราพร้อมมากแล้วก็เลยแบบหลังจากที่ไม่ได้คุยกันเลยอะไรเงี้ย แล้ว,ลวตอนนั้นเรายังไม่ได้อยู่ในความพร้อมที่จะคุยกับทุกๆเรื่องอะไรอย่างงี้ยค่ะแล้วมันมันก็คือได้คุยกันมาเรื่อยๆหลังจากนั้นจบรายการไปก็คือพี่แก้ตัางคนไม่ไม่ไม,ไม่ไม่ใช่การตัดสิในใจค่ะตามคนต่างนี้หน้าที่รับผิดชอบกันในด้านถือพอมันจบรายการไม่ได้เจอกันบ่อยมาก,ก่อนแค่นั้นเองท่นี้แก้วรู้สึกงไงบ้างตอกล้มแต่โดนก็ค่อนข้างรู้สึกดีมากเราเคลียร์ใจกันไปหมดแล้วแล้วเราเองก็รู้สึกออขอบคุณและขอโทษน้องเช่นเดียวกันถ้าสิ่งไหนที่เรา ทำให้เขารู้สึกว่าเขาไม่สบายใจหรืออะไรก็ตามเราเราเป็นพี่น้องกันสุดท้ายแล้วอะเรื่องเหล่านี้มันดีซะอีกที่เราได้คุยกันแก้มว่าทุกคนเช่นเดียวกันไม่ใช่แค่เรื่องราวของแก้มทุกคนถ้าเรามีเรื่องอะไรที่ไม่โอเคเราคุยกันแล้วมันจะเข้าใจกันมากเพราวันนี้สิ่งที่แก้มาชิญยยู่ภาวะมันได้ลดลงไปแล้วหร้วมันดีขึ้นไหมมันดีขึ้นค่ะมันดีขึ้นดีขึ้นมากมากค่ะขอบคุณมากมากทุกทุกกำลังใจนะคะแล้วก็อยากจะขอบคุณและอยากจะขอโทษถ้าทาอะไรที่ทําให้ทุกคนรู้สึกไม่ไม่โอเคหรือว่าเป็นว ในเรื่องอะไรก็ตามแก้มขอบคุณมากๆแล้วก็อยากจะขอโทษด้วยค่ะที่ที่ที่อาจจะไม่ได้แบบแข็งแรงขนาดนั้นไม่ใช่เวลานานขนาดไหนที่แก้มเอิร์ธหมาดกันเลยมันค่อยๆค่ะค่อยๆมันมันตั้งแต่หลายปีแล้วเหมือนกันนะคะที่เราเราวาดมาสะสมมาเรื่อยๆแล้วเราเพิ่งมาถึงจุดนึงที่มันไม่ไหวจริงๆเราก็เลยต้องไปพบกับผู้เชี่ยวชาญอะไรต่างๆนะคะตอนนี้เรียกว่ากลับร้อยเปอร์เซ็นต์หรือยังคะแก้มจะตัดใจเราอะไรเงี้ยแก้มว่ามันไม่มีอะไรร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะแต่มันมีแต่ ราไหวตรงไหนเราไม่ต้องแข็งแรงตลอดเวลาก็ได้ <มา S 1> ทุกคนเ <ๆ S 2> ช่นเ<ๆ>ดียวกันเขาอยากบอกว่าหมืแกไม่กล้าหลอก ไหวกับการรับอะไรต่างๆก็พยายามมาล้านแล้วก็ทำในเท่าที่เราทําไหวต่อไปเนี่ยค่ะแต่การร้องเพลงเราไม่หยุดแน่นอนค่ะต้องไปไปพบกับแบบเชี่ยวชาญอยู่ในภาคแก้มันจริงๆคุณแม่เป็นพยาบาลแล้วก็แม่ก็รับฟังอยู่เสมอแล้วค่ะแล้วตัวแก๊ปเองก็พยายามจัดการกับความรู้สึกตัวเองหรือเรื่องต่างๆอย่างเพลงเพลงล่าสุดเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่เราอยากจะลุกขึ้นมาทําเพื่อที่จะเป็นพลังให้กับตัวเองและส่งให้กับคนอื่นว่าไม่ใช่คุณคนเดียวนะคะที่จะเจอเรื่องราว ทุกคนเจอได้ทุกคนเสียใจได้ทุกคนทุกได้ทุกคนมีความสุขได้ทุกคนมีอารมณ์ทุกคนเป็นมนุษย์ค่ะเพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนรักตัวเองแล้วดูแลติตใจตัวเองมากๆม,มันไม่น่าเชื่อว่ามันจะเกิดขึ้นกับเราวันนึงหรอนูไม่เคยคิดว่าหนูเข้ามาตั้งแต่15ปีที่ผ่านมาวันหนึ่งมันมี ปล่อยป่อวางในที่นี้คือแก้มไม่ไหวตรงไหนแก้มก็จะแก้มก็จะไม่ไม่ไม่ไมไมไมอานค่ะแล้วก็คือในฐานะของคนที่อยู่ตรงนี้เรารู้สึกว่า